สวัสดีครับนะ ผมกรณ์ เจอกับเกมBotanicula ครับนะ เกมนี้เกมแนวอินดี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วแหละนะ แล้วไฟล์ก็เสียครับ ถ่ายไป 30 นาทีนะ แล้วก็ อะไรวะ คือหลังจาก 20 นาทีขึ้นไปนะ เสียงหายครับ ภาพหายครับนะ ก็ความระยำก็มาเยือน ก็หงุดหงิดไปครับนะ ก็ถ่ายใหม่ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ได้ เริ่มใหม่เล็กน้อย เล็กน้อยครับ เล็กน้อย ถ้าเล็กใหญ่นี่ผมไม่เล็กนะครับ เอาไม่ใช่ช่างแอ ไปครับนะ ให้ไวให้ไว ผมไม่อยากใช้เวลามากนะ เกมนี้ครับ ใช้เมาส์อย่างเดียวนะ ใช้เมาส์อย่างเดียว เอา ลืมจิ้ม ดูอนิเมะกันไปครับนะ ก็เหมือนกับดูการ์ตูนแหละครับนะ ดูวันนี้ก็เหมือนกับดูการ์ตูน ก็นะผมตั้งเวลาเรียบร้อยครับนะ ตั้งเวลาอะไรไม่มีหรอกครับ พูดไปแล้วแหละ ดูนาฬิกาข้างๆครับนะ กี่นาทีก็ว่ากันไปครับนะ ไอ้ยะ หลบ เอ้า หลบอีก รับ หลบ ปึ๊บ ปึ๊บ รอดนะ เป้ง เรียบร้อยครับ เป็นลมนะ ผมเป็นหยา เอาไม่ใช่ เกมนี้พูดตรงๆครับ เสียงเพลงนี่น่ารักมากเลย ถ้าจีบได้จีบไปแล้วนะ ไม่ใช่ เปิดหน้ากากเรียกพวกนะ ร้องอี อี อีอะ เสียงผมมันจะเบาไปนิดนึงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม ไม่เป็นไรครับ ทำไม ทำไม ทำไมก็ช่างมันครับ นะ ดีแล้วนะครับนะ เสียงเกมดังกว่าผมก็ดีเหมือนกันครับ ผมจะได้ไม่ต้องพูดมากนะ ปอดใครร่วงกันเนี่ย นี่ไง นี่ไง เอาอีกแล้วนะ ปัญหาก็ไม่เยือนจนได้ครับนะ อยู่ดีๆก็หาปัญหามาให้ครับ เขาให้หาขนตูดมัน3อันครับนะ แน่นอนครับ เขาบอกแล้วไงว่าสงกรานต์นี้ห้ามสูบบุหรี่ อ้าว ไม่ใช่ ห้ามกินเหล้านะ หรือไม่ปอดบวมเลย อ้าว ไม่ใช่ ปอดดำ เกมนี้กดได้ทุกอย่างครับ กดได้ทุกอย่าง เนี่ยครับนะคือการสาธิตเล็กๆน้อยๆเอาเชี่ยลงมาทำไม โอ้ย ได้เลยมาทิ้งมันก่อน เกมนี้นะมันจะมี mission เล็กๆครับนะ อย่างเช่นเราไปกดใบไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับนะแล้วมันก็จะมีแบบตัวพวกนี้เดินไปเดินมาครับนะเนี่ยครับนะ เงี้ย ไม่ธรรมดาครับนะ ทำไมเราไม่ได้อันนี้ ไปครับก่อนอื่นเลยเดินขึ้นข้างบนกันนะครับ เพื่อ ไปครับให้ไวให้ไวให้ไวไม่อยากถ่ายใหม่ไม่เอาแล้วเลิกเราเลิกกันพอแล้ว นี่ฮะถ่าย6รอบคงไม่ใช่เรื่องครับนะ ถ่ายรอบที่3นี่ก็เหนื่อยแย่ดิ รู้หมดแล้วอ่ะ มาดูอะไร ทำไมต้องไปยืนลืม ไปครับนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตรงนู้นก่อน ทีละทางครับทีละทาง ให้เป็นหลินปิงไปครับอ่ะไม่ใช่ช่วงๆนะ ขึ้นไปครับทางสว่าง เราจะ กดไม่ได้ครับกดไม่ทัน ไม่กดไม่ทันกดไม่ได้ ลงท่อไปแล้วนะครับนะก่อนอื่นเลยครับนะไอ้สูงนะจัดการครับ ทะลุครับทะลุเรียบร้อยครับทะลุถุงยางท้องแน่นอนเอาไม่ใช่ พูดอะไรเนี่ยฮะพูดอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยก้มไปก็เจอแล้วนะ ไปเลยครับ ผมคิดว่าต้องมีคนบอกว่าต้องใช้เจ้านี่นะเชื่อผมสิ เรียบร้อยครับ นี่ก็นี่ไงเชื่อเชื่อนะ ผมว่าเกมนี้ไม่น่าทำซ้ำเยอะๆนะ ออกแล้วน่าจะออกเลยหรือเปล่าเอาอีกที เฮ้ย มันกี่ตัววะเนี่ย ไปเชื่อมันมากไง นี่ไงโดนหลอกเลย นะ เนี่ยแหละ มาแล้วครับนะหอยสังนะหอยสัง ได้แล้วครับ อีกหนึ่งขนนะขนก็จะครบแล้วครับขาดอีกหนึ่งขน เพลงน่ารัก มากเลยนะ ไปครับเดินทางต่อ ไม่มีอะไรเลยไปกลับ เว็บป้า เว็บป้ามาลองเว็บป้าไม่ใช่ อะไร จุดึง ทะลุครับทะลุนี่ไงแตกกันเลยทีเดียวเอาไม่ใช่ นี่อะไร ไม่ใช่กดไม่ได้ ขึ้นบนลงล่างครับขึ้นบนนะมันมีลงล่างด้วยเหรอไม่มีนะ กินเห็ดนะกินเห็ด กินเห็ดคล้ายๆขี้เด็กครับเอาไม่ใช่ ไปใหม่เนี่ย มีเพิ่มนะมีเพิ่ม ผมว่าถ้าผมกลับมาอีกรอบมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะเพราะฉะนั้น โปรดใช้ความอดทนในการดูนะครับนะเป็นงั้นไป อึดอัดอะผมเชื่อว่าต้องมีคนอึดอัดนะครับนะดูคลิปผมแล้วแบบ เฮ้ยทำไมไม่กดอันนั้นวะอันนั้นนะกดได้โอ้ ให้ดูเล่นเองก็ได้อะไรอย่างนั้นนะต้องมีครับต้องมีมันต้องมีครับ นะผมดูคนอื่นเล่นยังอึดอัดเลยนะเกมอะไร เรียบร้อยครับนะโอ้ธรรมดาครับอันนี้ไปเลย เงี้ยเงี้ยอ่ะไม่ได้ครับ อะไรวะเรามีตั้งกี่คนกลัวอะไรเห็นเปล่าเรามาเป็นทีมงาน5คนพอดีฮะมาเป็น halfcarry เลยอ่ะไม่ใช่ไปเดากันเองนะใครตัวอะไรนะเอากดผิดนะ ไอ้ยา ไปแล้วไปเลยเป็นไง ไม่ธรรมดาครับนะ เตะเบย ทำไมเราไม่เอายักษ์สู้ก่อนนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงงั้นเอาไอ้ก้างมา นี่เป็นไง ทีเด็ดมันอยู่ที่ตัวนี้ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ได้แล้วครับนะ เสียแล้วนะ จัดไปเลย1ทีเอาไม่ใช่ ลงครับลงล่างลง ลงเบย ไอ้ก้อนเนื้อไปให้ไกลเลยนะโอ้ เลิกสูบบุหรี่ซะนะปอดจะได้เป็นสีชมพูไม่ใช่ หน้าตาเหมือนกันหมดเลย โอเคครับนะผมก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ โอ้โหปิดเร็วมากเลย10 นาทีอย่างเงี้ยโอเคครับนะเดี๋ยวผมไปถ่ายต่อแล้วกันนะในคลิปหน้าครับลาก่อนนะสวัสดีราตรีสวัสดิ์